ทีวีสายหัวสันเจ็ดเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเพลงทีวีเกมมิ่งนะครับ เปลี่ยน skin ไม่เข้าตัวเลยครับเพลง เราอยู่กับเพลงทีวีเกมมิ่ง
ผมคือรีบอน
จาก EP ที่2นี่เป็น EP ที่3ของเราในเซิร์ฟซอมบี้บุกโลกเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดมากแล้วนั้นก็เรามาเริ่มเล่นกันเลยกับเพลงครับ
พี่ดูนี่
อะไร
แขนอย่างน้อยเลย
นะ
แขนน้อย แขนน้อย
แทงไส้ก่อน ไปบ้านขึ้นไปก่อน
เป็นน้อง
นั้น เราเกิดมาเราเกิดมาในเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำก็ไปหาตัดไม้ในป่าดีกว่าป่ะเอ้ยป่าทางนู้นเนอะเดี๋ยวไปทำขวานก่อน ขวานมันแทบจะไม่มีเลยนะ
เลยครับแล้วพี่
ไปแค่ข้ามแล้วก่อน
มาพี่เตอร์โรบินนะ
เออ ทำขวานมันก็ทำแบบนี้สิละ
อาการหายแหลกไหม
ไม่ใช่แบบนั้น
เป็นอะไร
ตึนตึนอะตึนตึน
เป็นโรคอะไรอ่ะ
หาเลยก่อน แล้วขอตัดต่อไปสักครู่ผมปรับโหมดซอมบี้ให้มันเต็มก่อนผมไม่ได้ปรับเต็มนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับเพราะไปปรับให้มันเต็มสักครู่ในโหมดซอมบี้แบบโหมด hardcore นั้นเราก็ไปเริ่มตัดไม้กันเลยไม่ค่อยมีอะไรพูดมากเท่าไหร่นะ
ไก่ไก่
ปิดเสียงก่อน ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนเข้ามาก็ขออภัยเป็นอย่างมากเลยนะครับ นะครับนะครับนะครับ นะครับ เพลงไล่ไก่อยู่ <laughs> เดี๋ยวไว้หนึ่ง อึ๊บโดดคิดที่คอ
พี่หายไปไหน
เราตัดไม้อยู่ คือกำลังตัดไม้ แล้วก็กลับมาแล้วมันก็ตัดต่อสักครู่เอ้ยเดี๋ยวบ้านอยู่ทางไหนลืม ไหนก่อนแล้วไงเห็นได้แล้ว เหมือนกับค่ายทหารบ้านเราก็สร้างได้แค่นี้หรือจะสร้างอีกก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวจะสร้างอีกอยู่ครับ ไม่ ผมว่าผมมาอยู่ตรงนี้ไม่5 วันดีกว่าอยู่ไม่จนว่าผมจะพอใจที่จะกลับ ไม่อยู่5 วันเลยครับ
มาชื่อที่
ใช่ไหมเพียง อยู่จนว่าเราจะกลับเลยอยู่
มาชื่อ
ถึงตอนไหนก็ได้เอาแต่ <laughs> อะไร
พี่เฟิร์
ที่เขา แต่ อะไรวะอะไรวะอะไรตีอะไรตี
อื่น
โอ้โหอี ตีทำเพื่ออะไรเดี๋ยวทำไมเพลงเหมือนเพลงลอยได้แน่
ไม่เลย
อ๋อตัวมันเตี้ย เตี้ยอะไร <laughs> ก็เตี้ยเลยนะเพลงนี้
จะกินเตี้ย มันก็เลยลอย
เราไปสำรวจแถวนี้ก่อน วันนี้เราก็จะไปสำรวจว่าจะข้ามแล้วก็ปะทะกับซอมบี้ใช่ไหมเพียง เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน
ไปทำก่อนไหม
พี่ว่างั้นแหละว่าลืมเลย เราไปทำก่อน
ไปท้ายคือแล้วคือ
แป๊บนึง จิ๊ก ไฟเราก็ไม่มีอีก ตัดไม้ดีคนที่ตัดไว้แล้วนะครับเราก็ต้องขอทำเตาเผาเตาอบก่อน โอ้โห pickaxe กูจน
เฝ้ายังไงได้
จะขอขุดหินสักครู่หนึ่งนะ ต้องใช้เวลาเดี๋ยวผมขอขุดหินทำ pickaxe ทำอะไรก่อนนะครับแล้วก่อนสักครู่เลยนะครับ ที่แล้วก็เปิดคลิปแล้วนะครับนั้นตัดต่อทำเตาเผาทำบ้าอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ไปขุด เหล็กอะไรก่อน
อ้าวติด
ต่อไปหนึ่ง ไปทำอะไรทำไมมีแค่นี้
แจมุม ติดใจมุม
ก็บอกดี ตรงไหน
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว ประตู
จะโดดทำไมก็เจ็บ เอารอก่อนนะครับ ได้ถามมาครบ5อันแล้วก็ทำเลยนะครับ
โอ้โหน้ำเต็มเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่
ฮะ
ค่อยเห็นน้ำ
เอ๊ะ
sorry sorry
ช่างมันเถอะน้ำก็น้ำ ไม่ใช่คนละเรื่องครับแบบนี้ก็ไม่ว่า
เจอแล้วซอมบี้ ซอมบี้
นี่แล้วก็มีแค่นี้ก็พอ
แต่เร็วจัง
เอาบ้านนี้ไปไว้นี้เอานี้มานี้แล้วก็ ปักไฟ
อ้อยคิด
เอาทางมันตันแค่นั้นเหรอบอกนั้นตันแค่นั้นนี่ไม่น่าเชื่อ
ไม่ตัน เต็ม
เดี๋ยวพี่อุดน้ำก่อน อุดน้ำเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเราเจอทางแล้ว
เจอทางไหน
เอาขุดเลยน้องขุดเลย เดี๋ยวพี่ไปอันนี้ก่อน
กดให้หน่อย
ฮะ
ให้หน่อย
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวทำ pickaxe หินก่อน แม่ง pickaxe หินก็ไม่มีอะเว้ย
ก่อน ก่อน
นี่ pickaxe หินมาแล้ว ก็เดินไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวน้ำมาจากไหนเนี่ยอุไม่อดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไหน
ไม่รู้เหมือนกันก็เลย
ไป
เดี๋ยวเราหาทางอุดก่อน มีมาแค่64อันเองทำไงดี
จะเผาถ่านทำเพื่อ
ตรงไหนว่าทางอุดมันตรงไหนไม่รู้ เอาตรงนี้ไงได้ละ
เผาถ่าน
โอ้โหมันยิ่งเพิ่ม
จะเผาถ่านเพื่อ
ตรงไหนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นใช่ไหม เดี๋ยวมาช่วยหน่อยมันอุดตรงไหนนี่ เนี่ยเต็มเลย
รู้เลยต้องคนรีบออ้าว เอ้ยจะทำละ
เดี๋ยวลงไปตรงนี้ก่อนพี่อุดน้ำไว้แหละ
เพื่อทำน้ำเทียน
เข้าไปเลย
เจอเหล็กด้วย
ขุดเล็กขุดเล็ก แล้วพี่จะขุดฐานไปเอง
เดี๋ยวอุดน้ำก่อน เดี๋ยว
นั้นไม่รู้ว่าอุดตรงไหน
รู้แล้วรู้แล้ว อุดตรงไหน
ไม่ฐานเยอะเกินปกติ
ทำไมไม่ได้ นี่ยังไงวะ บอกว่าพี่อุดตรงไหน ที่คือเสียง
ซอมบี้ซอมบี้
มันอุดไปเลย
เราขอทำ
พี่ไปไหน รอหนูด้วย ไปไหนอ่ะ
ก็กำลัง ทำบ้าอะไรอยู่ไม่รู้
บอกมาสิ
ค้าไฟค้าไฟ
กำลังหมอถม
วีเตียนละ เฮ้ยอย่า
เร็วเจอลำเกียนแล้ว
ปะ ปึ๊บ
ก็ตัดไฟก่อน มีปลาเตียว
เดี๋ยวขอขุดนี้ก่อน เหล็ก
เลย
น้องก็ไปหาขุดด้วย
พี่ทำไหม พี่ทำเลย
ไม่รู้เหมือนกันเราขุดไปก่อนละ ช่างมัน
มันมาโผล่ตรงนี้
โอ้โหมาอะไรวะ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย เอาได้เดี๋ยวเป็นขอ
มีดาบก็พอแล้ว เดี๋ยวใส่ชุดก่อนกัน
พี่ก่อนเหรอ พี่ไม่มีนะ
มีเดียวอ่ะ
อ่ะ
ซอมบี้มีตัวแล้ว
นี่ก็แปลกที่เราจะแค่10
ไปตายซะ
กว่านาทีกันนะฮะ มันก็ขุดเหล็กไป ขุดเหล็กได้แล้ว แล้วก็ ออกไปตรงอื่นเลย
นั่นเจ๊กันนั่นเจ๊ละเจอละ เล่นใหญ่เลย มาหลุมด้วย
อ๋อไม่มีหลุมด้วยว่ะ เดี๋ยวไปนึงนะครับ
นั่นเจ๊ใหญ่ โอ้ยซอมบี้จะมาแล้ว กระโดดไปด้วยกัน
ไม่ต้อง ทำทางด้วยทำทางด้วยเดี๋ยวขอขุดเหล็กสักแป๊บนึง
เจอเหล็ก
น้องมีดันเจียนลงล่างด้วย
เรา รวยเหล็กแล้ว เรารวยเหล็ก มี skeleton ด้วย
ข้ามเลยสเกลตันกากายัง ข้ามเลยข้ามเลย ชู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  นี่ก็แค่ได้10 นาทีแล้ว
ได้ยินเสียง skeleton ไหม
ชุบ อ่าฮะ พี่น้องดันเจียนยักษ์มาด้วย แม่งมีเหล็กเป็นกองทัพเลยเนี่ยเหล็กตัวเนี้ยคุณแน่เนี่ย
เราบอกแล้วเราไม่เชื่อ
เราก็เชื่ออยู่แต่นั้นคำ ขุดเหล็กอยู่เลยไม่ได้มา
เรารวยเหล็ก เราทำที่เกาะ
ไอ้ creeper
ไปฆ่ามัน
เฮ้ยตาย
โอ้ยชีส
นายอย่าเพิ่งเอาของพี่นะไปนึง พี่เกิดตรงไหนเนี่ย
เอาปักไฟ
แต่เป็นหนึ่งนะฮะถูก creeper ฆ่าตายเดี๋ยวผมขอตัดต่อสักครู่ไปหาน้องเพลง
ถูก
ครับผมก็ได้ตัดต่อมาหาเพลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เลย แม่งไม่น่าเลย creeper ฆ่าตาย creeper บ้า ไปตีเพลง
พี่จะพาไปเกาะแล้ว
อ๋อมันตันแค่นี้ว่ะเดี๋ยวขุดเหล็กก่อนมีเหล็กด้วย
ไม่ตันหรอ ตันจริงเหรอ
มันมีเยอะอยู่พี่รู้แต่ว่าเราขอตันตรงนี้
มันไม่ตันหรอกถ้าเราขุดทางพักอยู่
ตรงเนี้ยมันตันแล้ว
โอเค
เดี๋ยวตรงอื่นรู้มันอยู่มันยังไม่ตัน
ถ้าเราขุดอีกจะเป็นไร ไม่ทำที่สองไหม
คิดว่าเหล็กเราเริ่มจะมีเยอะ
กินอะไรเนี่ย
เหล็กพี่มีอยู่22 อัน
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ได้สิ
ไปทำต่อไปดีกว่า
มาไป
ไปทำต่อไปไหม
กด อะไรวะ
พี่กินอะไร
กินอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
กิน
เจอเหล็กวะน้อง
แมง
กินปลาแดก
แมงมุม แมงนูน รู้จักไหม
แมงจีนวล ขุดเหล็กแล้ว เอานาทีนั้นให้เพียงกดต่อ ไม่มีอะไร เอ้า <laughs> แต่มาน่าทำ
เกือบตก
อีกแล้วเกือบดีแล้ว
เกือบตกเลย
แต่ขอกดเหล็กก่อน
ถ้าตก แป๊บเดียวตก ขึ้นไม่ได้เลย อ่ะตกแล้ว
ทำเพื่อ
ได้ยินเสียงทำไม
ก็ทางเก่าไม่ใช่เหรอวะ แปลก
ไม่ ทางของเขาเอง
เดี๋ยวทางนี้มันทางไหนไม่เคยมา
ก็บอกอยู่
จะเห็นเหล็กด้วย
กันเจียน ดูก่อนพี่ดูก่อน พี่นะ
คนเหล็กเยอะ
พี่ไปไหน จะหลงทาง มาข้างทางอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปหรือว่าติดตามผลงานผมในคลิปหน้าๆเลยได้นะครับมาเจอกันใน EP ที่ 4 นะครับขอบคุณครับ